เพื่อนๆรู้ไหมครับ ในที่สุดเกม Genshin Impact ก็มีเซรามูนกับเขาแล้ว
ในฐานะตัวแทนแห่งดวงจันทร์ ฉันจะลงทัณฑ์แกเอง
ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงได้ดูตัวอย่างตัวใหม่ของเกม Genshin Impact กันแล้วใช่ไหมครับ ในตัวอย่างนั้นมีตัวละครตัวใหม่ๆหลายตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวละครหล่อเท่อย่างพี่วาก้า หรือพี่สาวสุดสวยแอมคุณแม่สุดสวยอย่างคุณแม่อลิสของน้องคี ตัวละครที่อาจจะเป็นตัวละคร Playable ตัวแรกในเกมที่มีแฟนแล้วนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีๆแล้ว เพื่อนๆจะไม่เห็นอาคอนตัวใหม่ของ map นอตคลายเลย ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่า Columbina นั้นเป็นตัวละครที่มีพลังเทียบเท่ากับอาคอนนั่นเอง และจากคำพูดของนาฮิดะที่เคยกล่าวไว้ว่าสามอันดับแรกของฟาตุยนั้นมีพลังเทียบเท่ากับเทพเจ้า และจากภาพ art เสาเซรามูนโอ๊ยไม่ใช่ครับ เสาของน้อง Columbina นั้นก็อาจจะเป็นตัวยืนยันได้ว่าน้อง Columbina มีพลังเทียบเท่ากับอาคอนนั่นเอง ซึ่งจากข้อมูลของเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ ในส่วนของเกาะฮิอิชิ ผู้เหลือรอดของโลกใต้แสงจันทร์ ได้กล่าวไว้ว่าผู้สืบเชื้อสายแห่งดินแดนทางตอนเหนือสุด ยังคงอาศัยอยู่ระหว่างพงไพรและทุ่งหญ้า มหานครทองคำแห่งนั้นได้สลายเป็นธุลีไปนานแล้ว และมาตุภูมิอันห่างไกลก็สูญสลายไปในราชสำนักของสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมานานแล้ว แต่ทว่าเหล่าทายาทผู้หยิ่งทะนงยังคงจุดประทีปดวงแรกขึ้น ท่ามกลางกระแสคลื่นทมิฬ สานต่อเพลงสวดอันยาวนาน เพื่อหวังอาศัยพึ่งพิงความคุ้มครองจากดวงจันทร์ดวงใหม่ โดยตลอด ห้าร้อย ปีที่ผ่านมา ทูตจันทราขับขานทุกรุ่นต่างปฏิบัติตามประกาศสิทธิ์ที่นักบุญหญิงคนแรกได้ทิ้งไว้ ชี้นำเหล่าผู้ติดตามแห่งจันทราน้ำค้างแข็ง ให้ยึดมั่นในความดีงามและศรัทธา พยายามอย่างสุดความสามารถที่จะหลีกเลี่ยงการปะทะกับผู้คนภายนอก แต่ทว่าการมาของฟาตุยนั้น อาจจะนำพาความมืดมนยามพบค่ำมาสู่ทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นความสงบสุขที่เคยเป็นมา หรือคำอธิษฐานต่อทวยเทพที่ไม่เคยเรียกร้องสิ่งใด โดยผู้ติดตามแห่งจันทราน้ำค้างแข็งเหล่านี้เอง ที่เป็นคนสร้างรูปปั้นของ Columbina มากมายไปทั่วนอร์ทคลาย และยังเปรียบให้ Columbina เป็น Moon Maiden หรือหญิงสาวแห่งดวงจันทร์ และนอกจากนี้ Columbina ยังถูกเรียกในอีกชื่อหนึ่งว่า Idol of the New Moon ซึ่งนี่อาจจะเป็นตัวบ่งชี้ว่า Columbina นั้นอาจจะเป็นดวงจันทร์ดวงใหม่ก็เป็นได้ ซึ่งเรื่องนี้เองจะช่วยอธิบายว่าทำไมนอร์ทคลายถึงสามารถอยู่รอดเป็นเขตปกครองตัวเองได้ ไม่ว่าจะมีเสนสนายาหรือไม่ก็ตาม และเหตุใด Columbina นั้น จึงสามารถปฏิเสธคำสั่งจากเทพน้ำแข็งอย่างซาริซาและเหล่าฟาตุยได้ โดยก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากค้นหาช่อง สามารถพิมพ์คำว่า gameztv ลงไปใน search ของ YouTube หรือใน TikTok ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลย ดั่งตำนานที่เล่าว่า เคยมีดวงจันทร์สว่างไสวสามดวงบนท้องฟ้ายามราตรี มีนามว่าอาเลีย ซอนเน็ตและแคนนอน ซึ่งเป็นพี่น้องกัน แต่ต้องพลัดพรากจากกันด้วยความตายในหายนะครั้งใหญ่ เรื่องราวที่เปรียบดั่งตำนาน ได้ปรากฏอยู่ในหนังสือ Heart Desire ในส่วนของซัฟไฟร์และในตอนแรกนั้น โลกยังไม่มีขอบเขตระหว่างความเป็นและความตาย เจตจำนงไหลเวียนอยู่ท่ามกลางการดำรงอยู่นับไม่ถ้วน สิ่งมีชีวิตแรกเริ่มที่ครั้งหนึ่งเคยปกครองดวงดาว ได้ปล่อยดวงจันทร์สามดวง ให้ลอยขึ้นจากผืนดิน โดยสิ่งมีชีวิตแรกเริ่มนั้นก็คือนิเบลุง ผู้เป็นบุคคลในตำนานของเทวัตผู้เคยปกครองโลกก่อนการมาถึงของมนุษย์ เขาเป็นผู้นำอาบิสเข้าสู่โลก และถูกสังหารในการล้างแค้นครั้งใหญ่ โดยหลักการของสวรรค์ และบัดนี้บัลลังก์แห่งผู้มีปีก ได้ครอบครองแสงของจันทร์ทั้งสาม ซึ่งเรื่องราวดุจดังตำนานนี้นั้น ได้ถูกจารึกไว้อยู่ใน Artifact Deep Gallery Distant Path และในหนังสือป่าไผ่แสงจันทร์ได้กล่าวไว้ว่า นานมาแล้ว ดวงจันทร์ที่สว่างไสวสามดวงเคยลอยอยู่บนท้องฟ้ายามค่ำคืน ดวงจันทร์ทั้งสามเป็นพี่น้องกัน มีอายุยืนยาวกว่าเทพแห่งหิน และเกิดขึ้นก่อนแม้ผืนดินหินที่รองรับท่าเรือหลีเย่ในปัจจุบัน พวกเธอเป็นธิดาแห่งบทกวีและบทเพลง เป็นผู้ปกครองท้องฟ้ายามค่ำคืน พวกเธอนำทางผ่านฟากฟ้า ในราชรถสีเงินที่สลับกันขับเคลื่อน ทุกๆสามครั้งต่อเดือน หากการผลัดเปลี่ยนเวรไม่เกิดขึ้นตรงตามเวลา วันนั้นจะเกิดหายนะครั้งใหญ่หลวงทันที ดวงจันทร์ทั้งสามต่างเคยมีความรักต่อสิ่งเดียวกัน นั่นก็คือ ดวงดาวแห่งรุ่งอรุณ หรือ Morning Star เฉพาะช่วงเวลาสั้นๆ ที่กลางวันและกลางคืนมาบรรจบกันเท่านั้น ที่ดวงจันทร์ทั้งสามดวงใดดวงหนึ่ง จะเคลื่อนผ่านดวงดาวที่กำลังจางหาย หรือนั่นก็คือ Morning Star และได้ชำเลืองมองไปยังที่พำนักของเหล่าดวงดาวเหล่านั้น แต่เพียงไม่นานหลังจากนั้น เมื่อแสงแห่งรุ่งอรุณสอดส่องบนท้องฟ้า ราชรถก็จะรีบนำพาน้องสาวแห่งรัตติกาลจากไป พี่น้องทั้งสามต่างหลงรักดวงดาวแห่งรุ่งอรุณ ด้วยความรักที่เท่าเทียมกันเฉกเช่นเดียวกับความรักที่พวกเธอมีให้กับกันเองในฐานะพี่น้อง แต่นั่นก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น ก่อนที่โลกจะถูกพัดพาไปด้วยคลื่นแห่งหายนะ กาลเวลาผ่านพ้นไป ภัยพิบัติก็ได้โค่นล้นราชรถสีเงิน และทำลายวิหารของดวงดาว ดวงจันทร์แห่งรัตติกาลทั้งสามก็หันมาทำลายกันเอง จนนำไปซึ่งการจากลาชั่วนิรันดร์ด้วยความตาย เหลือไว้เพียงซากร่างสีซีดขาวของหนึ่งในพวกเธอเท่านั้น ที่ยังคงสาดแสงออกมาในยามค่ำคืน และจากสิ่งที่จารึกไว้ในมูนเพียเซอร์ ได้กล่าวไว้ว่า ท้ายที่สุดแล้วจันทราทั้งสองก็แหลกสลายกลายเป็นผุยผง และจางหายไป พี่น้องคนสุดท้ายนั้นโศกเศร้าจนไม่อาจออกจากวังของตนได้อีก และจากคำพูดของสเกิร์ตก็ได้ยืนยันกับพวกเราไว้ด้วยว่าดวงจันทร์สองดวงในสามดวงของเทวัตนั้นได้แตกสลายอย่างสิ้นเชิงแล้วโดยเศษซากของพวกมันยังคงลอยอยู่ด้านหลังของม่านฟ้าเทียมส่วนดวงจันทร์ดวงที่สามนั้นยังคงสภาพสมบูรณ์แต่ไร้ซึ่งชีวิตแม้กระนั้นเจตจำนงของมันก็ยังไม่สลายไปทั้งหมด ซึ่งการที่ Columbina นั้นถูกยกให้เป็นดวงจันทร์ดวงใหม่นั่นก็อาจจะหมายความว่าจะต้องสังหารดวงจันทร์ดวงเก่าที่เหลืออยู่อีกหนึ่งดวงหรือเปล่าสิ่งนี้นั้นคงจะเปิดเผยในเนื้อเรื่องของนอตคลายและเหล่าฟาตุยนั้นมีจุดประสงค์ยังไงกันแน่กับน้อง Columbina สิ่งสิ่งนี้เพื่อนๆก็คงต้องรอติดตามกันนะครับก็จบไปแล้วนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมาถึงตอนนี้ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ